สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวโนเวลเรื่อง Unnamed Memory แม่มดจันทราคามกับกษัตริย์ผู้ต้องสาปเป็นของสำนักพิมพ์ PHOENIX ออกมาด้วยกันทั้งหมด 1 เล่มแล้ว ราคาปกจะอยู่ที่ 345 บาทสำหรับชุดธรรมดานะครับผม ถ้าเป็นเล่มพิเศษก็จะมีเรื่องสั้นแถมมาเล่มหนึ่งกับโปสการ์ดนะครับผมแต่ว่าราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ 495 บาท ซึ่งถือว่าแพงกว่าปกติถึง 150 บาทนะครับสำหรับเรื่อง Unnamed Memory แม่มดจันทราคามกับกษัตริย์ผู้ต้องสาปมันจะเป็นเรื่องราวของเจ้าชายที่มีชื่อว่าออสการ์ตัวของออสการ์เขาเป็นเจ้าชายของอาณาจักรแห่งหนึ่ง แล้วอาณาจักรของเขาเนี่ยมันก็จะมีตำนานเกี่ยวกับแม่มดจันทราคามที่อยู่บนหอคอย ซึ่งในสมัยปู่ทวดของเขาเนี่ยเคยได้เชิญแม่มดจันทราคามลงมา แล้วได้ขอความปรารถนาอย่างหนึ่งได้สำเร็จผล เขาซึ่งเป็นคนที่โดนคำสาปจากแม่มดคนหนึ่งก็คือแม่มดแห่งความเงียบ เขาก็มีความคิดว่าถ้าเกิดเขาสามารถปีนหอคอยไปพบยังแม่มดจันทราคามได้ เขาก็จะได้รับการคลายคำสาปจากแม่มดจันทราคาม เขาก็เลยปีนหอคอยไปกับคนรับใช้คนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทของเขา เมื่อเขาสามารถปีนไปถึงปุ๊บเขาก็ได้พบกับแม่มดจันทราคามตามที่หวังไว้นะครับ ซึ่งแม่มดจันทราคามเนี่ยเป็นแม่มดที่เก่งกาจที่สุด แต่ที่ว่าเก่งกาจที่สุดที่นี้หมายความว่าเป็นการเก่งกาจที่สุดในการต่อสู้ ซึ่งแม่มดทั้ง 5 คนที่เป็นตัวตนที่เหนือกว่ามนุษย์นะครับ ก็จะมีแม่มดจันทราคาม แม่มดแห่งป่าต้องห้าม แม่มดแห่งวารี แม่มดผู้ไม่ถูกกล่าวขาน และแม่มดแห่งความเงียบ ซึ่งเป็นคนที่สาปพระเอก พระเอกก็ได้บอกถึงความปรารถนาของเขาถึงสาเหตุที่เขาปีนหอคอยขึ้นมา เพราะเขาต้องการแก้คำสาปของแม่มดแห่งความเงียบ ที่สาปให้ตระกูลของเขาไม่สามารถมีทายาทได้ ก็คือน้ำเชื้อของพระเอกนะครับจะมีความรุนแรงมากจนผู้หญิงที่รับเข้าไปจะเสียชีวิต อันนี้คือคำสาปของแม่มดแห่งความเงียบ แต่พอนางเอกนะหรือแม่มดจันทราคาม ซึ่งมีชื่อจริงๆว่าทีนาชา เป็นชื่อที่บอกกับพระเอกนะให้เรียกชื่อนี้นะครับผมแต่จริงๆแล้วเธอจะมีชื่อก่อนที่เป็นแม่มดอีกชื่อหนึ่งตัวของนางเอกก็ได้บอกกับพระเอกว่าจริงๆแล้วเธอไม่สามารถคลายพรหรือคำสาปของแม่มดแห่งความเงียบได้ เพราะว่าแม่มดแห่งความเงียบนะเป็นคนที่มีความโดดเด่นในเรื่องพรและคำสาปและสิ่งที่เธอบอกให้กับพระเอกรู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สาปพระเอกหรือถือว่าเป็นคำสาปของพระเอกเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคำสาปแต่มันเป็นพรอย่างหนึ่งเป็นพรที่ทำให้พระเอกแข็งแรง มีความแข็งแกร่ง อันนี้มันก็จะเกี่ยวพันถึงอดีตของแม่ของเขาที่ตายไปกับพ่อของเขาด้วยซึ่งเป็นความลับที่พ่อของเขาไม่บอก และนางเอกก็ได้บอกถึงวิธีคลายคำสาปอย่างง่ายๆ ก็คือว่าให้หาผู้หญิงที่มีความแข็งแกร่งต่อต้านเวทมนต์สูง เพื่อมาแต่งงานกับเขาเป็นภรรยาเขาเขาก็สามารถมีบุตรได้แล้ว ซึ่งพอพระเอกได้ยินอย่างนั้นพระเอกก็ได้เสนอว่างั้นก็ให้ตัวของนางเอกเนี่ยมาเป็นชายาเขาแล้วกันแน่นอนว่านางเอกปฏิเสธ เพราะว่านางเอกนะครับมีอายุเนี่ยมาตั้งแต่สมัยรุ่น ทวดของเขาเนี่ยเป็นอย่างต่ำนะก็คือไม่ต่ำกว่า100 ปีแล้วนะครับถึงแม้จะเห็นรูปร่างเนี่ยเป็นเด็กสาวนะแต่จริงๆแล้วเธอเนี่ยมีอายุมากกว่า100 ปีแล้วอันนี้ก็ยังไม่กล่าวถึงว่านางเอกอายุเท่าไหร่นะแต่ว่านางเอกน่าจะมีอายุมากกว่า100 ปีขึ้นไปนะครับผมเป็นแม่มดคนสุดท้ายคือแม่มดคนที่5ผลจากการดื้อดึงและไม่ยอมแพ้ของพระเอกเลยทำให้นางเอกตัดสินใจนะครับจะหาวิธีคลายมนต์คำสาปให้กับพระเอกและก็จะไปเป็นผู้พิทักษ์ให้เขาเป็นเวลา1 ปีและในระหว่างนั้นเองมันก็จะมีช้อยก็คือว่าถ้าเกิดเธอไม่สามารถหาวิธีคลายคำสาปได้เธอก็จะหาผู้หญิงที่มีภูมิต้านทานเวทมนต์ที่พอที่จะต่อต้านเวทมนต์ของแม่มดแห่งความเงียบให้ซึ่งในใจเธอก็หมายมั่นปั้นมือไว้นะครับว่าเลวร้ายที่สุดก็เอาแม่มดสักคนเอามาเป็นเมียเขานะประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของนางเอกที่ต้องมาอยู่กับพระเอกเพราะว่าเขาสามารถปีนหอคอยได้และเธอก็จะทำความปรารถนาของเขาให้เป็นจริงแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างที่พระเอกต้องการและเรื่องราวมันก็จะผ่านไปถึงชีวิตของนางเอกนะครับที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในวังตอนแรกเนี่ยเธอก็ไปเป็นเหมือนกับว่าเป็นลูกศิษย์ของแม่มดเป็นจอมเวทฝึกหัดเนี่ยเข้าไปอยู่ทุกคนก็เริ่มสงสัยถึงว่าตัวตนของเธอเป็นใครเธอเป็นผู้หญิงที่สวยถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กนะตอนนี้นะครับแล้วมันก็จะมีหน้าที่มีงานให้เธอเนี่ยไปจุดไฟในงานเทศกาลเป็นการจุดโคมไฟนะครับให้สว่างในยามค่ำคืนและในยามนั้นเองมันก็จะมีนักเวทคนหนึ่งได้เสียชีวิตและเธอเป็นคนเดียวที่ไม่ได้อยู่ในจุดที่โคมไฟเวทของเธอเนี่ยจุดอยู่มันก็เลยทำให้เธอโดนสงสัยว่าเป็นคนร้ายผลจากการสืบไปสืบมานะมันก็จะรู้ว่าคนร้ายเนี่ยเป็นคนรักของจอมเวทคนนั้นแล้วก็โดนชายชราคนหนึ่งล่อลวงคดีมันก็จบไปแต่ว่านางเอกยังติดใจสงสัยก็คือในตอนที่กำลังเกิดเรื่องเนี่ยมันจะมีชายหนุ่มคนหนึ่งกับเด็กสาวคนหนึ่งเนี่ยเดินผ่านเธอแล้วได้กระซิบบอกกับเธอว่าถ้าไม่อยากให้เกิดเรื่องเดือดร้อนก็อย่าละทิ้งตำแหน่งไปดีกว่าซึ่งตรงนี้เองมันก็จะเป็นชนวนเหตุและก็สืบต่อไปมาว่าไอ้นักเวทที่เสียชีวิตเนี่ยเขากำลังทำงานเกี่ยวกับการสำรวจทะเลสาบเวทมนต์ทะเลสาบเวทมนต์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ70 ปีที่แล้วเป็นการเกิดขึ้นจากสงครามระหว่างอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งต้องการลุกลานอาณาจักรของพระเอกโดยใช้พวกสัตว์อสูรการต่อสู้ในครั้งนั้นเนี่ยอาณาจักรของพระเอกเนี่ยไม่สามารถต่อสู้ได้ปู่ทวดของพระเอกที่ได้ปีนหอคอยเวทมนต์ในตอนนั้นก็ได้ตัวทีนาชาเนี่ยมาเป็นผู้พิทักษ์แล้วก็เลยขอให้ทีนาชาเนี่ยได้ช่วยจัดการกับพวกสัตว์อสูรทำให้อาณาจักรนี้สามารถเอาชนะได้ ซึ่งนางเอกพอทราบเรื่องตรงนี้ก็เลยคิดที่จะเดินทางไปเพื่อที่จะสืบข่าวตรงนี้แน่นอนว่าพระเอกก็ไปด้วยในระหว่างนั้นนะครับมันก็จะมีการต่อสู้กับสัตว์อสูรตัวหนึ่งที่กำลังคืนชีพเพราะว่าคนของอาณาจักรเก่าเนี่ยพยายามที่จะปลุกเจ้าสัตว์อสูรตัวนั้นขึ้นมาเพื่อที่จะฟื้นฟูอาณาจักรของตนเองที่ได้ล่มสลายไปซึ่งนางเอกก็สามารถจัดการกับสัตว์อสูรได้ก็จริงแต่ว่าเธอก็ได้รับบาดเจ็บผลจากการฟื้นฟูครั้งนี้ทำให้นางเอกที่สลบอยู่ได้คลายเวทยับยั้งการเติบโตของตนเองก็ทำให้เธอเติบโตขึ้นเป็นสาวพูดง่ายๆคือจะเริ่มมีซวกทรงของเอวเพิ่มขึ้นนะมันก็ทำให้พระเอกนะที่หลงรักเธออยู่แล้วนั้นระหว่างนี้พระเอกก็จะจีบเธอเรื่อยๆนะมันก็ทำให้พระเอกนะมีความรู้สึกเธองดงามยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ใครๆที่เห็นเนี่ยก็จะเริ่มรับรู้ถึงความเป็นหญิงสาวทรงเด่นของเธอมากขึ้นจากที่เป็นเด็กสาวแล้วก็จะกลายเป็นหญิงสาวนะประมาณนี้ละกันแต่ในระหว่างนั้นเองเนี่ยมันก็จะ มีคนคนหนึ่งนะครับพยายามที่จะมาเจรจากับพระเอกแล้วก็โดนพระเอกฟันเพราะคนคนนี้ได้ใช้เวทล่องหนเข้ามาแล้วพระเอกก็ได้ฟันไปซึ่งดาบของพระเอกนะเป็นอาวุธเพียงอย่างเดียวที่สามารถต่อต้านกับแม่มดได้เพราะมันเป็นดาบที่สามารถสลายเวทมนต์ได้นี่คือดาบของพระเอกนะอากาเชียพอฟันคนคนนั้นไปปุ๊บคนคนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นคนที่คอยเตือนนางเอก
และก็ได้บอกว่าเป็นผู้สังเกตการณ์
พอคนคนนั้นเนี่ยหนีไปกับเด็กสาวก็จะไปเจอชายหนุ่มคนนึงนะครับซึ่งเป็นชายหนุ่มหรือเป็นชายชราที่นางเอกตามหาอยู่ละกันคนที่นางเอกตามหาก็ได้สังหารชายหนุ่มคนนั้นที่ได้รับบาดเจ็บจากพระเอก
ที่บอกว่าเป็นผู้สังเกตการณ์
เสียชีวิตแน่นอนว่าเด็กสาวที่ไม่พอใจก็ได้หนีไปแล้วเธอก็ได้รับสืบทอดพลังเวทมาจากชายหนุ่มเพราะเป็นคนที่มีสายเลือดเดียวกันนะพูดง่ายๆคือจากเด็กสาวดาเนี่ยจะกลายเป็นคนที่มีพลังเวทแล้วและหลังจากที่เรื่องราวมันจบไปนางเอกก็จะกลับไปหอคอยเวทมนต์ของเธอชั่วคราวเพื่อที่จะไปสำรวจดูอุปกรณ์เวทมนต์ของเธอว่ามันทำงานอย่างสมบูรณ์หรือเปล่าคือไปตรวจตาของในเวลาเดียวกันที่อาณาจักรของพระเอกมันก็จะมีเรื่องเกิดขึ้นคือมีคนตายเขาก็เลยไปสืบดูโดยที่ไม่ให้นางเอกรู้และในระหว่างสืบนะครับลูกน้องเขาไงก็ได้รับบาดเจ็บเขาก็ไปต่อสู้กับต้นไม้ที่มันพยายามจะสูบชีวิตมนุษย์และสามารถจัดการได้จริงนะแล้วก็ได้เจอกับแม่มดแห่งป่าต้องห้ามนะครับซึ่งเป็นเพื่อนของนางเอกในระหว่างที่ช่วยรักษาเพื่อนของเขาใช่ไหมที่เป็นลูกน้องนะพระเอกนะก็ได้พูดคุยกับแม่มดแห่งป่าต้องห้ามและแม่มดแห่งป่าต้องห้ามก็รับรู้แล้วว่าตัวของพระเอกนะได้อารักษ์จากนางเอกก็ทำให้มีบัฟให้แข็งแกร่งขึ้นด้วยก็เลยใช้อะไรบางอย่างเนี่ยนะให้กับพระเอกไปแน่นอนว่าพระเอกก็ไม่คิดอะไรพอกลับมานางเอกก็ไม่รู้เรื่องในระหว่างนั้นเองนางเอกก็สังเกตเห็นตัวพระเอกเนี่ยทำไมมันซูบเซียวนะครับผมพูดง่ายคือมันเหนื่อยนางเอกก็คิดว่าพระเอกมีคนรักก่อนที่จะไปพูดคุยกับทุกคนเนี่ยก็ได้รับรู้ว่าพระเอกเนี่ยไม่ได้มีคนรักแล้วกลิ่นน้ำหอมที่เธอได้กลิ่นนะมันมีเธอได้กลิ่นเพียงคนเดียวทำให้เธอรับรู้แล้วว่าพระเอกนะโดนมนต์สะกดของแม่มดแห่งป่าต้องห้ามนางเอกก็เลยไปคลายมนต์โดยเข้าไปในฝันนะก็รับรู้ว่าในทุกคืนเนี่ยพระเอกจะฝันถึงตัวเธอนะครับผมแล้วก็จะมีอะไรกันประมาณนั้นนะเป็นการทำให้ทรุดโทรมนะครับผมแต่จากการที่นางเอกช่วยคลายมนต์เนี่ยก็ทำให้พระเอกนะบีบคอหญิงสาวที่อยู่ในฝันตายไปแล้วนางเอกก็ไปหาแม่มดแห่งป่าต้องห้ามก็จะได้เลือดกับน้ำบางอย่างมานะซึ่งพอนางเอกได้รับคืนมาใช่ไหมนางเอกก็ใช้ในการค้นคว้านะครับเพื่อที่จะหาวิธีรักษาพระเอกในระหว่างนั้นเองมันก็จะมีเหตุการณ์ทั่วๆไปนะครับเช่นนางเอกก็จะฝึกวิชาการต่อสู้ด้วยเพราะเธอเป็นแม่มดสายต่อสู้ใช่ไหมแล้วก็มีการประลองกับอัศวินทั่วๆไปเนี่ยเธอก็สามารถชนะแล้วได้รับรู้ว่าคนที่เก่งกาจที่สุดในอาณาจักรนี้ก็คือพระเอกก็เลยคิดที่จะต่อสู้กับพระเอกแล้วก็จะมีการฝึกฝนพระเอกให้ต่อสู้กับแม่มดเพราะถ้าเกิดเธอโดนฆ่าตายใช่ไหมเธอก็มีความรู้สึกว่าคนที่จะฆ่าเธอได้น่าจะเป็นพระเอกนะเพราะว่ามีดาบอาคาเชียแล้วก็เธอก็มีความรู้สึกเขาน่าจะเป็นคนที่เหมาะสำหรับในการจบชีวิตเธอและเรื่องราวเนี่ยมันก็จะผ่านไปเรื่อยไปจนถึงฉากที่ หญิงสาวคนหนึ่งนะครับได้เข้ามาในวังเป็นเด็กสาวที่โดนฝากตัวเข้ามานะครับเพื่อที่มาเป็นชายาของพระเอกเพราะเธอเนี่ยเป็นคนที่มีพลังเวทสามารถที่จะต้านทานความรุนแรงของน้ำเชื้อของพระเอกได้ใช้คำนี้ละกันมันก็เลยทำให้ตัวของนางเอกนะครับพยายามที่จะตีตัวออกห่างไปแล้วในเวลาเดียวกันมันก็จะมีอาณาจักรเวทมนต์อาณาจักรหนึ่งนะที่เพิ่งก่อตั้งใหม่นะครับซึ่งแน่นอนว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่นางเอกตามหาก่อตั้งมันก็ได้ส่งลูกน้องมาเพื่อที่จะขอตัวนางเอกไปซึ่งพระเอกก็ปฏิเสธแล้วก็จะมีการใช้เวทมนต์ครอบงำจิตใจทำให้ทหารสาวคนหนึ่งไม่พอใจ
ต่อว่านางเอกเพื่อให้นางเอกปลีกตัวออกไปจากอาณาจักรนี้
แม้ว่าจะสังหารคนนั้นไปแล้วแต่นางเอกก็สงสัยว่า
เด็กสาวที่เข้ามาอาณาจักรนี้มีจุดมุ่งหมายที่เธอหรือพระเอกกันแน่ นางเอกก็เลยไปแกล้งสนิทสนมกับอัศวินหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นแม่ทัพทำทีว่าเป็นคนรักกัน
มีการกอดกันนิดหน่อยเพื่อให้เด็กสาวคนนั้นได้เห็นแต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือไอ้คนที่เห็นเนี่ยก็คือพระเอกด้วยนะครับพระเอกที่พูดตรงนะโมโหหึงก็มีการเอากำไลอันนึงเนี่ยสวมให้กับนางเอกนะครับเป็นกำไลอันนี้จะสังเกตเห็นตามปลายนิ้วนะมันจะเล็กๆหน่อยนะครับผมเนี่ยจะสวมให้กันเนี่ยเป็นกำไลที่มีคุณสมบัติคล้ายๆกับดาบอาคาเชียก็คือว่าจะสลายพลังเวทมนต์
แล้วก็แกล้งสั่งสอนนางเอกโดยทำทีเป็นจะปั้ม
แล้วก็บอกว่าการที่เขาพานางเอกมานะครับไม่ได้พามาให้ผู้ชายคนอื่นนะเพราะว่าเขารักนางเอกซึ่งตรงนี้ก็ทำให้นางเอกระเบิดพลังออกมานะครับผมแน่นอนว่าถึงแม้ว่าเธอจะไม่สามารถไล่เวทมนต์ได้เพราะไม่สามารถรวบรวมพลังเวทมนต์ได้แต่พลังเวทเนี่ยมันก็โดนปลดปล่อยออกมามันก็ทำให้พระเอกเนี่ยรู้สึกตัวว่าเล่นเกินไป
เขาก็เลยขอโทษนางเอก นางเอกก็เลยให้อภัยมันก็ถือว่าเป็นบทพ่อแง่แม่งอกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กของพระเอกกับนางเอก แล้วเหตุการณ์ต่อไปพระเอกก็จะพานางเอกไปหาพระราชาแล้วบอกกับพระราชาว่า
ต่อให้มีตัวเลือกนับร้อยนับพันใช่ไหมคนที่เขาเลือกเพียงหนึ่งเดียวก็คือตัวของนางเอกก็คือทีนาชานะครับผมซึ่งแน่นอนว่านางเอกก็ยังปฏิเสธที่จะไม่ยอมเป็นชายาของพระเอกในเวลานั้นเองเด็กสาวเนี่ยก็อยู่ด้วยพระเอกก็เลยบอกว่าเพื่อความปลอดภัยเนี่ยก็ขอให้เด็กสาวออกไปอยู่นอกวังก่อนละกันก่อนที่จะสืบประวัติอะไรให้เรียบร้อยแล้วค่อยเอากลับเข้ามาในวัง
เด็กสาวก็เลยเปิดเผยวัตถุประสงค์ที่เธอเข้ามาในวังเพราะต้องการที่จะฆ่าพระเอก เพราะเธอต้องการที่จะแก้แค้นพระเอกที่ทำร้ายผู้สังเกตการได้รับบาดเจ็บจนโดนคนที่นางเอกตามหาสังหารทิ้ง
ทำให้เธอแค้นพระเอกต้องการที่จะสังหารพระเอกเธอก็เรียกสัตว์อสูรมาเพื่อที่จะสังหารพระเอกแน่นอนว่านางเอกเข้าไปรับอาวุธแทนให้ก็เลยได้รับบาดเจ็บเพราะว่าตอนนั้นนะครับนางเอกยังไม่ได้ปลดกำไลตรงนี้นะต้องบอกก่อนที่นางเอกจะปลดกำไลแล้วก็ร่วมกับมือกับพระเอกในการต่อสู้และก็สามารถเอาชนะสัตว์อสูรและเด็กสาวได้แต่ในขณะที่เด็กสาวหลบหนีไปเพื่อที่จะไปเอาสมบัติชิ้นหนึ่งในพระราชวังนางเอกก็ได้ไปตามจับตัวแล้วปรากฏว่าเด็กสาวคนนั้นเนี่ยได้ถอดวิญญาณตัวเองเป็นพลังหนีไปนะครับเหลือแต่ร่างกายที่ยังมีชีวิตไว้แต่ไร้วิญญาณมันก็เป็นการจบเรื่องราวเล่มหนึ่งของ Unnamed Memory แม่มดจันทราคามกับกษัตริย์ผู้ต้องสาปนะครับผม
ส่วนเล่มแถมมันก็จะเป็นตอนสั้นๆ3ตอนนะครับ เช่นตอนแรกนางเอกที่ทำงานช่วยคนไปทั่วปราสาทแล้วพระเอกก็เลยบ่นว่าทำไมต้องไปช่วยคนขนาดนั้น
นางเอกก็บอกว่าปกติก็ช่วยงานแบ่งเบาภาระของคนที่ทำสัญญาอยู่แล้วในขณะที่พระเอกก็บอกว่าให้พึ่งพาเขาหน่อยละกันส่วนตอนที่2เนี่ยพระเอกก็ลองให้นางเอกแปลงร่างดูนะครับก็นางเอกก็เลยแปลงร่างเป็นแมวให้มันก็มีการอ้อนอะไรกันนิดหน่อยนะแล้วนางเอกก็บอกว่าต่อไปเธอจะไม่แปลงร่างเพราะมันเหนื่อยส่วนตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการกล่าวถึงปู่ของพระเอกนะปู่ทวดที่เคยมาหานางเอกใช่ไหมแล้วก็คิดที่จะแต่งงานกับนางเอกเหมือนกันแล้วมันก็จะตัดมาเป็นตอนที่พระเอกเนี่ยบุกขึ้นหอคอยแล้วมันบอกให้นางเอกเป็นชายาของเขาเนี่ยมันก็จะทำให้นางเอกครับต้องกุมขมับนะครับผมถึงนิสัยสายเลือดของตระกูลนี้ละกันนะครับมันก็จะเป็นตอนสั้นซึ่งถามว่าอ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้นะสำหรับเรื่องนี้นะครับสำหรับเรื่อง Unnamed Memory แม่มดจันทราคามกับกษัตริย์ผู้ต้องสาปอ่ะมันก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงนะที่อ่านสนุกนะครับผมแต่ว่ามันออกมาเป็นสไตล์ slow life นะสำหรับผมมันถือว่าเป็นสไตล์ slow life นะฉากต่อสู้มีไหมมีนะครับผมเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายนะแค่อ่านเป็นกิมมิคของเนื้อเรื่องครับคือมีฉากต่อสู้แล้วก็ดูฉากต่อสู้นะว่านางเอกชนะยังไงอะไรยังไงมันไม่ได้มีอะไรมากมายในเรื่องเนี่ยมันไปเรื่อยมันแบ่งออกเป็นตอนย่อยๆนะครับมีคดีนู้นมีคดีนี้เพิ่มเข้ามาในแต่ละตอนตอนตอนแล้วก็เป็นตอนสั้นๆเนี่ยมาประกอบกัน มันก็เลยทำให้เวลาเราอ่านจบตอนนึงนะมันก็พักได้ไม่มีความรู้สึกอยากอ่านตอนต่อไปถึงแม้ว่าโดยรวมเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวตอนใหญ่ก็ตามแต่ว่าพอมันอ่านจบเรื่องนึงจบเรื่องนึงนะครับผมมันก็จะมีเวลาพักมันก็ไม่มีความต่อเนื่องในการอยากอ่านต่อคือในระหว่างตอนเนี่ยเราต้องยอมรับจริงๆว่าอย่างตอนแรกนะเราก็อ่านจบตอนแรกตอนที่พระเอกบุกคอยตอนที่2นางเอกอยู่ในวังเราก็อ่านตอนที่อยู่ในวังตอนที่3เนี่ยมันมีคนตายแล้วก็อ่านเรื่องคนตายเนี่ยจบไปในการอ่านระหว่างแต่ละตอนมันก็จะทำให้เรานะครับสนุกไปถึงจนตอนจบเพียงแต่ว่าเป็นตอนสั้นไงใช่ไหมเพียงแต่ว่าพออ่านจบตอนหนึ่งแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะอ่านต่อหรือว่าจะทิ้งไว้ก็ได้เพราะว่ามันไม่มีความกระตุ้นในการอ่านต่อนะมันก็เลยทำให้เวลาในการอ่านเรื่องนี้ผมใช้ค่อนข้างเยอะนะเพราะพูดตรงๆก็คืออ่านแล้วก็วางอ่านเสร็จก็ไปทำดูทำนี่ไม่ได้อ่านต่อเนื่องแต่โดยรวมแล้วความสนุกเนี่ยมันก็อยู่ในขั้นที่สำหรับใครที่ชอบเรื่องราวเป็นตอนๆเรื่องสั้นหรือเป็นสไตล์ light novel หรือเป็นคดีย่อยๆเหตุการณ์ย่อยๆมันก็ทำให้เรื่องนี้นะเป็นอีกเรื่องนึงที่มีความสนุกและน่าสนใจประกอบกับม้าบุคลิกของพระเอกนะที่พยายามจะจีบนางเอกหาวิธีจีบนางเอกให้ได้ในขณะที่นางเอกก็เป็นพวกปากแข็งต้องใช้คำนี้ถึงแม้ว่าจะเริ่มรู้สึกดีกับพระเอกแต่ว่าตัวของเธอนะก็ยังคงปฏิเสธพระเอกแต่ไม่ได้ปากร้ายนะต้องใช้คำนี้นะแต่พูดความจริงก็คือตัดรอนความสัมพันธ์ก็คือเป็นไปไม่ได้มองว่าตัวเองเนี่ยแตกต่างกับพระเอกนะเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยเป็นแม่มดที่อายุมากกว่า100 ปีแล้วพูดง่ายคือมันก็จะเป็นลักษณะความแตกต่างของสองตัวละครแล้วกันนะครับในขณะที่พระเอกก็พยายามจะจีบโดยไม่สนใจอะไรโชว์ว่ารักนางเอกคนเดียวในขณะที่นางเอกนะครับก็เริ่มรู้สึกดีกับพระเอกเพียงแต่ยังปากแข็งอยู่ความสัมพันธ์ความอะไรเนี้ยมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเธอปล่อยให้พระเอกแตะต้องตัวได้เช่นลูบหัวอะไรพวกนี้ก็ง่ายปฏิบัติเหมือนกับว่าเป็นคนรักนะเพียงแต่ว่าเธอเนี่ยไม่ยอมรับว่ารักพระเอก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนางเอกก็จะมีชายหนุ่มอีกคนนึงนะซึ่งเป็นชายหนุ่มที่เธอรู้จักก่อนที่จะเป็นแม่มดซึ่งชื่อก่อนเป็นแม่มดของนางเอกก็คือไฮดี้ใช่ไหมชายหนุ่มคนนั้นนะครับก็จะมีความผูกพันบางอย่างกับนางเอกอยู่ซึ่งนางเอกก็ติดตามและค้นหาชายหนุ่มคนนั้นอยู่ซึ่งยังไม่กล่าวถึงว่าเป็นอะไรน่าจะเป็นบอสของเรื่องด้วยซ้ำไปซึ่งในเรื่องนี้เวลาเราอ่านนะครับผมมันจะไม่ให้ความรู้สึกสไตล์ light novel แบบกระแสเลยนะคือมันจะไม่มีมุกไม่มีฉากแวบแวบแวมไม่มีอะไรเลยไม่มีมุกตลกไม่มีอะไรเลยครับเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะเรียบง่าย slow life ไปเรื่อย
บวกกับแนวสืบสวนที่เป็นการจับคู่ของแม่มดกับเจ้าชาย
เป็นเรื่องราวสืบสวนสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นตอนย่อยๆมันทำให้อ่านเพลินๆได้แบบไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องจริงจัง ลุ้นกับความรู้สึกของตัวละครลุ้นกับเรื่องราวที่พระเอกนะจะป้อนางเอกจะจีบนางเอกยังไงมันก็พอมีบ้างนะครับผมแต่มันไม่มีฉากแวบๆไม่มีฉากสวีทไม่มีอะไรนะมันจะเป็นเรื่องราวของคนที่จีบกันจริงๆง่ายคือค่อนข้างที่จะเรียบง่ายและจริงจังมันก็เลยทำให้อ่านได้เรื่อยๆนะไม่ถึงกับหวานเลี่ยนแล้วก็ไม่ถึงกับน่าเบื่อกับตัวของนางเอกที่ปฏิเสธนะครับแม้จะปากแข็งก็ปฏิเสธพระเอกเนี่ยมันก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของตัวนางเอกนะทำให้เรารู้สึกสนใจตัวละครตัวนี้นะครับไม่เหมือนกับ light novel ทั่วๆไปใช่ไหมที่พบปุ๊บจีบพระเอกปุ๊บอะไรประมาณนี้ใช่ไหม light novel ทั่วไปจะเป็นอย่างนี้ซึ่งมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกสนุกและน่าสนใจอ่านเพลินไปได้เรื่อยๆนะไม่ถึงกับอินมากนะต้องยอมรับนะคืออ่านในระดับมาตรฐานนะคืออารมณ์ไม่ได้ peak สูงขึ้นสูงนะพูดง่ายๆคือถ้าเกิดระดับเนี่ยมันก็อยู่7ไปเรื่อยๆ7 8 7 8 7 8นะอาจจะมีตก6แล้วประมาณนี้ ไม่ถึงกับน่าเบื่อแต่ไม่ถึงกับลุ้นพูดง่ายคือเรื่องมันค่อนข้างที่จะไปแบบเรียบง่ายนะครับไปเรียบๆง่ายๆนะครับมีช่วงที่ลุ้นเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยก็มีช่วงที่เอื่อยหน่อยนิดหน่อยก็มีนะครับแต่มันอยู่ในระดับนี้จริงๆคือกลางๆระดับ7ระดับ8เนี่ยไปเรื่อยๆจนจบเรื่องนะมีความสนุกมีความน่าสนใจมีปริศนาทิ้งไว้มีอะไรให้ขบคิดนะหลายๆอย่างนะครับเวลาอ่านเนี่ยมันก็ชวนติดตามในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้กระตุ้นมากมายว่า มึงพีคถึงว่าต้องอยากอ่านเล่มต่อไปทันทีพูดง่ายคือมันอยู่ในระดับกลางๆเรียกว่าอ่านสนุกในระดับหนึ่งเพลิดเพลินในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้สุดยอดถึงขนาดว่าเราต้องชวนติดตามถึงขนาดจะต้องอ่านทันทีเห็นปุ๊บซื้อปั๊บอะไรพวกนี้นะแต่มันถือว่าถ้าเป็นแนวไลท์เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่มีความสนุกมีความน่าสนใจนะครับผมแรงเนี่ยผมให้ B บวกนะสำหรับเรื่องนี้ครับถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงนะที่เรามีความรู้สึกอ่านได้เรื่อยๆนะครับว่างๆก็หยิบมาอ่านนะครับเนื้อเรื่องก็ชวนอมยิ้มนิดหน่อยนะไม่ถึงกับซีเรียสมากพอมีเหตุการณ์นี้นิดหน่อยพอให้เรากระตุ้นความน่าสนใจกระตุ้นอยากอ่านให้จบตอน แต่ไม่ได้พีคถึงขนาดที่เรียกว่าต้องอยากอ่านเล่มต่อไปสำหรับตัวละครพระเอกกับนางเอกเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยมันพอเดาได้แล้วนะครับผมพระเอกเนี่ยพอจะเดาได้แล้วสงสัยจะได้นางเอกแน่นอนส่วนนางเอกเนี่ยก็เป็นคีย์ของเรื่องใช่ไหมก็อาจจะมีการเฉลยว่าบุคคลที่เธอตามหานะอาจจะเป็นพี่ชายเป็นคนรักเป็นพ่อเป็นอาจารย์เป็นอะไรพวกนี้ก็ว่าไปละกันก็น่าจะเป็นบอสก็ต้องมารอเล่มต่อไปซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะที่ทำให้เราสนใจที่จะอ่านต่อไปแน่นอนในระหว่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่ใส่เข้ามา สิ่งที่อยากรู้อย่างจริงก็คือว่าทำไมแม่มดแห่งความเงียบถึงได้สาปพระเอกมีความสัมพันธ์อะไรกับพ่อแม่ของพระเอกหรือเปล่าไม่รู้แล้วแม่มดที่เหลืออีก2คนนะครับที่ยังไม่ปรากฏตัวมาไม่มีการกล่าวถึงก็คือ แม่มดที่ไม่มีการกล่าวถึงกับแม่มดแห่งวารีเนี่ยจะมีบทบาทไหมซึ่งตัวละครนี้มันจะมีบทบาทมีสีสันหรือเปล่านะครับเราก็ต้องมารอดูเล่มต่อไปก็ทำให้เราอยากรู้นะว่าจะเป็นยังไง ถ้าจะตินะครับผมก็อย่างที่บอกกันนะครับว่าเรื่องนี้ภาพประกอบน้อยไปหน่อยนะผมมีความรู้สึกว่าภาพประกอบนะมันค่อนข้างน้อยจริงๆอ่ะ มันมีไม่ถึง 5-6 ภาพไงใช่ไหมถ้าเทียบกับความหนาใช่ไหมมันก็มีความรู้สึกว่ามันอ่านเนี่ยสไตล์มันน่าจะเป็นพวก novel มากกว่าจะเป็น light novel ตามกระแสนะจริงๆมันก็เป็น novel เลยนะแต่ว่ามีความรู้สึกว่าภาพมันค่อนข้างน้อยมันก็ทำให้มีความรู้สึกว่า หลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมมันน่าจะมีฉากเหตุการณ์สำคัญเนี่ยที่น่าจะมีภาพมากกว่านี้นะอันนี้เป็นสิ่งที่คิดใช่ไหมมันก็เลยทำให้เรื่องนี้นะติเรื่องภาพน้อยละกันเพราะว่าภาพประกอบมันน้อยนะครับผมทั้งที่ดีไซน์ตัวละครนะค่อนข้างที่จะสวยนะอย่างเช่นฉากนางเอกโตขึ้นมาก็ไม่มีอะไรกล่าวถึงฉากที่พระเอกนะบุกเข้าไปในห้องนางเอกตอนที่นางเอกได้รับบาดเจ็บใช่ไหมเห็นนางเอกโตครั้งแรกฉากนั้นก็เป็นฉากเปลือยก็ไม่มีนะครับผมพูดง่ายคือไม่มี service นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ครับผมต้องถามว่าสิ่งที่ติก็คือภาพประกอบมันน้อยไปหน่อยนึงแต่เนื้อเรื่องนะมันก็ค่อนข้างเรียบง่าย slow life และก็มีความสนุกนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวสั้นๆจบในตอนถึงแม้ว่าจะมีปริศนาทิ้งไว้เป็นตอนต่อๆไปนะครับสำหรับเรื่องยาวก็ตามแต่มันก็มีเวลาพัก
ไม่ได้เป็นประเภทที่ว่าเนื้อหามันจะพีคตั้งแต่ช่วงต้นไปเรื่อยจนจบเล่มจนถึงขนาดวางไม่ลง
เรื่องนี้คือมันเรียกได้ว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากได้อะไรเบาๆสบายๆพอมีเวลาว่างๆก็อ่านนะครับพระเอกนางเอกจีบกันเนี่ยก็พอกุ๊กกิ๊กชวนอมยิ้มได้ครับไม่มีฉากหวือหวาไม่มีฉากสวีทอะไรตามกระแสนิยมมันจึงเป็นอีกเรื่องนึงครับที่มีเอกลักษณ์ของตนเองนะทำให้เรามีความรู้สึกเวลาอ่านนะมันก็สนุกน่าสนใจนะสำหรับเรื่อง Unnamed Memory แม่มดจันทราคามกับกษัตริย์ผู้ต้องสาปยังไงก็ขอบคุณนะครับ สำหรับเรื่อง Unnamed Memory แม่มดจันทราคามกับกษัตริย์ผู้ต้องสาปนะถ้าใครอยากได้เรื่องราวเบาๆสไตล์ slow life
เป็นเรื่องราวสืบสวนตอนสั้นๆ
ผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะที่มีความสนุกและน่าสนใจในเรื่องมันจะเบาๆสบายๆนะครับมันจะแบ่งออกเป็นตอนย่อยๆนะเหตุการณ์ย่อยๆพอจบตอนเราก็สามารถพักได้เพียงแต่ว่ามันก็จะทิ้งเชื้อไฟไว้ยังตอนต่อๆไปจนกระทั่งจบเล่มนะพูดง่ายๆคือมันจะประกอบตอนย่อยๆหลายตอนมันก็อ่านเรียงไปเรื่อยครับจาก1 2 3 4ใช่ไหมพอถึงตอนท้ายมันก็จะเป็นบทสรุปของเล่มมันก็ทิ้งปมปริศนาทำให้เราอยากอ่านต่อในเรื่องอาจจะไม่ได้พีคมากนะระดับมันจะอยู่แค่6-8 ทำให้เรื่องนะครับมันจะอยู่นี้นะไม่ตกมากกว่านี้ไม่มีจุดพีคมากกว่านี้จึงเป็นอีกเรื่องนึงที่เราสามารถอ่านเพลินฆ่าเวลาได้นะครับโดยที่ไม่รู้สึกเบื่อหน่ายนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับ